สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นเจ้า เอ็ม พี วี เจ้าตลาดกันอีกแล้วนะครับผมเจ็ดที่นั่งนะครับสำหรับคันนี้เป็นเจ้าตัว TOYOTA VELFIRE นะครับผมเป็นตัว สองจุดห้า เชื้อเพลิงเบนซินนะครับรุ่นตัวท็อปสุดตารางนะครับผมเป็นตัว ZG Edition นะครับเป็นตัวรถปี สองพันสิบแปด ครับผมเลขไมล์ขับใช้งานไปน้อยมากๆครับผมเพียง ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับส่วนราคาตั้งขายนะครับอยู่ที่เพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นย้ำว่า หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับคันนี้มาพร้อมกับเป็นตัวรถสีดำนะครับผมแล้วก็แต่งเป็นตัวสเกิร์ตรอบคันหล่อๆแบบนี้มาให้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่นะครับผมราคาค่อนข้างที่จะจับต้องได้เลยนะครับผมแล้วก็เลขไมล์ค่อนข้างน้อยนะครับผมแล้วก็ได้เป็นตัวปีรถด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมให้ไวเลยนะครับผมเน้นว่าย้ำว่าเข้ามาไวแล้วก็ไปไวทุกคันนะครับสำหรับพวกตัว เอ็ม พี วี นะครับ Alphard หรือว่า Vellfire ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นครับมดจะพามาชมภายในภายนอกนะครับผมไฟเขาก็จะเป็นสองแถบแบบนี้นะครับผมสำหรับเอกลักษณ์ของเจ้าตัว TOYOTA VELFIRE เลยนะครับแล้วก็ตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมสองดวงนะครับแล้วก็คาดไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับเขามีมาให้ถึงสองจุดนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะครับลิ้นสเกิร์ตหน้าเจ้าของเก่าเสริมมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวกล้องมองสามร้อยหกสิบองศากล้องมองรอบคันให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับตัวยางนะครับเป็นยางโตโยนะครับผม ดอกยางแน่นพร้อมใช้งานแบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวแม็กล้อล้อแม็กอลลอยนะครับขอบสิบแปดออกศูนย์ออกโรงงานนะครับกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวกระจกมองข้างนะครับผมมีเป็นตัวกล้องมองสามร้อยหกสิบองศาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันมือจับประตูปิดเปิดทั้งหมดสี่บานเป็นแบบโครเมียมนะครับผม คันนี้ครับผมมาพร้อมกับเป็นตัว Minor Change นะครับเป็นปี สองพันสิบห้า ขึ้นไปนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับผมแล้วก็หัวเบาะเป็นตัวหัวเบาะมิกกี้เมาส์นะครับผมแล้วก็ตัวไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วปรับได้หลายระดับแล้วก็ปรับได้หลายเฉดสีเลยนะฮะซันรูฟด้านหลังนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับที่ปรับแยกส่วนแอร์อิสระด้านหลังผู้โดยสารก็มีให้เรียบร้อยจอกลางนะครับผมมีให้ครบให้พร้อมเลยนะครับ ตัวเบาะผู้โดยสารอ่าเบาะคนขับด้านหน้านะครับผมก็ปรับไฟฟ้าได้ถึงหกทิศทางหกระดับนะครับแล้วก็อ่าตัวกระจกนะครับเป็นตัวกระจกออโต้ไฟฟ้าสี่บานเลยพับเก็บกระจกข้างไฟฟ้าออโต้อัตโนมัตินะครับแล้วก็ฝั่งของตัวเบาะคนขับจะมีเป็นตัวเบาะปรับ Memory Seat ได้ถึงสาม mem ด้วยกันนะครับตัวปุ่ม Push Start นะครับมีให้เรียบร้อยแล้วหรือปุ่ม Engine Start นั่นเองนะฮะไฟ แอล อี ดี เจ้าของเก่าเสริมมาด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยอุ่นนะครับรองรับเรียบร้อยแล้วนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผมข้างในภายในเหมือน Toyota Alphard เลยด้านบนคาดลายไม้สีดำแล้วก็ด้านล่างหุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีดำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับโลโก้ Toyota โครเมียมตรงกลางนะครับแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยแล้วก็ตัว ระบบ Cruise Control ล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัติมีให้เรียบร้อยแล้วส่วนของฝั่งมัลติมีเดียเพิ่มเสียงลดเสียงและก็รับสายวางสายมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับเลขไมล์คันนี้ครับผมขับใช้งานไปเพียง ห้าหมื่น ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ หน้าจอเจ้าของเก่าเสริมมาให้ใหม่นะครับผมเป็นของ Alpine นะครับผมทัชสกรีนขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะแอร์ปรับแยกส่วนอิสระซ้ายขวานะครับมาพร้อมกับตัวระบบกรองแอร์ nanoe ให้เรียบร้อยนะครับผมเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮมีให้ครบให้พร้อมแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับราคาค่อนข้างที่จะจับต้องได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวรถเป็นตัวสีดำเงารุ่นท็อปสุดตารางตัวเบนซินล้วนนะครับตัว ZG Edition นะครับผมสำหรับคันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะครับ ไฟท้ายด้านหลังนะฮะก็เป็นแบบ แอล อี ดี สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมสติกเกอร์ติดอยู่ครบอยู่พร้อมนะครับรถไม่เคยเก็บสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมสำหรับฝาท้ายก็ เปิดใช้งานไฟฟ้าเพียงแค่ระบบปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้นะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับผมไม่เคยมีรอยแกะรอยขันหรือรอยถอดใดทั้งสิ้นเลยนะครับโครงสร้างรถเดิมๆนะฮะแล้วก็ตัวบอดี้รถเดิมๆทั้งหมดนะเบาะแถวที่สามก็สามารถพับขึ้นมาแบบนี้บรรจุผู้โดยสารได้นะครับขนาดไม่เกินเจ็ดที่นั่งนั่นเองหรือว่าท่านสามารถพับแขวนขึ้นไปได้นะเพื่อเก็บของสัมภาระเพิ่มเติมนะฮะสติกเกอร์นะครับติดอยู่ครบอยู่พร้อมแบบนี้แล้วก็ตัวที่กดฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมท่านใดที่สนใจหรือมองหานะฮะเป็นตัว TOYOTA VELFIRE นะฮะคันนี้นะตัว ZG Edition นะครับผมเป็นตัวท็อปสุดตารางเลยนะครับตัวรถรถเป็นตัวสีดำเงาแล้วก็มาพร้อมเป็นตัวสเกิร์ตรอบคันเลขไมล์ขับใช้งานไปน้อยมากเพียง ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมไม่ว่าจะซื้อเงินสดครับผมหรือว่าท่านใดที่สนใจเป็นจัดไฟแนนซ์นะครับลองทักมาปรึกษาสอบถามรายละเอียดเอกสารเพิ่มเติมนะครับผมเป็นเคส by เคสได้เลยนะครับลองติดต่อมาหากับมดดูก่อนได้หรือโทรโทรเบอร์มาโดยตรงได้เลยนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สี่ เก้า ศูนย์ ครับผม สอง เจ็ด สาม เก้า ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สี่ เก้า ศูนย์ นะครับ สอง เจ็ด สาม เก้า นะครับผมยังไงผมจะทิ้งลิงก์นะฮะ contact ช่องทางติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลิงก์ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ หรือว่ารวมไปถึงตัวแฟนเพจ Facebook หลักรวมไปถึงตัวเบอร์โทรของมดนะครับผมเอาไว้ใต้ลิงก์คลิปนี้เลยนะครับลองคลิกติดต่อมาหากับมดกันมาดูก่อนได้หรือว่าโทรเบอร์มาโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ